สวัสดีค่ะ เรามาพบกันอีกครั้งนะคะ ดิฉันอาจารย์ศินิสาบุญพระธรรมชัย เป็นตัวแทนแผนกบริการค้นคว้าและวิจัย สำนักหอสมุดและพื้นที่การเรียนรู้ ต่อไปเราจะมาดูการหาค่าเฉลี่ย ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ค่าความเบ้ และค่าความโด่งกันนะคะ ซึ่ง การหาค่าต่างๆที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้ เราจะใช้กับข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ทีนี้ข้อมูลเชิงปริมาณก็คือเป็นข้อมูลนะคะที่เรากำหนดไว้ให้เป็นสเกล ตรงช่องนะคะของ measure นะคะ ตรงช่องของ มาตรวัด ทีนี้ ตัวแปรที่เราจะใช้ ในการหาค่าต่างๆเหล่านี้ก็คือมีตัวแปรอะไรได้บ้าง มีตัวแปรอะไรบ้างนะคะ ก็คือเป็นตัวแปร อายุ รายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายเป็นต้น ทีนี้ในการหาค่าต่างๆเหล่านี้เราจะเลือกใช้เมนูคำสั่งก็คือ Analyze Descriptive Statistics แล้วก็ Descriptive นะคะ เสร็จแล้วตัวแปร ที่เราจะเลือกเข้ามาเพื่อที่จะทำการวิเคราะห์นะคะ ที่จะทำการนำเสนอนะคะ ก็คืออาจารย์จะขอเลือกเข้ามา 2 ตัวแปรแล้วกันนะคะ ก็คือเป็นตัวแปรรายได้ กับตัวแปรรายจ่าย ทีนี้สถิติที่ เราต้องการนำเสนอนะคะในตารางก็มีค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยคือค่า mean ค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือค่า standard deviation ส่วนค่า minimum maximum ไม่เอาติ๊กออกนะคะ ส่วนกราฟก็คือเราต้องการดูลักษณะความโด่งของกราฟ เราก็มาติ๊กที่ kurtosis นะคะ เราต้องการดูความเบ้ของกราฟก็มาติ๊กที่ skewness เสร็จแล้วเราก็กดโอเคไป จากผลลัพธ์ นะคะ มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดก็คือ 300 คน ตัวแปรนะคะ ตัวแปร V6 ก็คือเป็นตัวแปรรายได้ต่อเดือน ตัวแปร V7 ก็คือเป็นตัวแปรรายจ่ายต่อเดือนนะคะ เรามาดูข้อมูลของตัวแปร V6 ก่อนละกันนะคะ ตัวแปรรายได้ต่อเดือน มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดก็คือ 300 คน พบว่ามีรายได้เฉลี่ยก็คือ 25.13 หน่วยก็คือเป็นพันบาท ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือ 8.10 ทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับกราฟนะคะ เรามาดูค่าความโด่งนะคะ ก็คือดูค่า kurtosis นะคะ ค่าความโด่งก็คือมีค่าเท่ากับ 0.09 ส่วนค่าความเบ้นะคะ ดูค่า skewness นะคะ ซึ่งมีค่าติดลบ ซึ่งมีค่าเท่ากับลบ 0.79 นะคะ เพราะฉะนั้นทั้งค่าความโด่งแล้วก็ค่าความเบ้นะคะ ทั้งสองค่านะมันมีค่าเข้าใกล้ศูนย์ เราจึงสามารถอนุมานได้ว่าการแจกแจงค่อนข้างเป็นปกติ ทีนี้เรามาดูอีกตัวแปรหนึ่งก็คือตัวแปร V7 ตัวแปร V7 ก็คือเป็นตัวแปรรายจ่ายต่อเดือน มีผู้ตอบแบบสอบถามทั้งหมดคือ 300 คน พบว่ามีรายจ่ายเฉลี่ยก็คือ 18.47 หน่วยคือเป็นพันบาท ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานก็คือมีค่าเท่ากับ 7.69 นะคะ ทีนี้เมื่อเราทำการเปรียบเทียบส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวแปรรายได้กับตัวแปรรายจ่าย จะพบว่าตัวแปรรายได้เนี่ยมีการกระจายมากกว่าตัวแปรรายได้รายจ่ายนะคะ เพราะฉะนั้นตัวแปร V6 เนี่ยกระจายมากกว่าตัวแปร V7 ทีนี้เรามาดูลักษณะนะคะ ความโด่งของกราฟ ค่าความโด่งของกราฟเนี่ยมันมีค่าติดลบ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 1.01 นะคะ ซึ่งจากกราฟแล้วมันจะค่อนข้างมีการแจกแจงแบบเตี้ยนะคะ ส่วนค่า skewness นะคะ มีค่าเท่ากับลบ 0.4 นะคะ เพราะฉะนั้นมันค่อนข้างจะเข้าใกล้ศูนย์นะคะ เมื่อมีกราฟค่อนข้างเข้าใกล้ศูนย์ค่าความเบ้มันจึงไม่ค่อยจะเบ้สักเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือผลการวิเคราะห์ของสถิติเชิงพรรณนาค่ะสำหรับวันนี้การนำเสนอในเรื่องสถิติเชิงพรรณนาก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ